ทุกคนคะคือ Fern ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาทำให้ YouTube อันนี้ของ Fern นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นอันนี้นะคะ คือ คนที่บอกว่าคนแรกในช่องนะคะ Fern ก็ขอบคุณนะคะที่มาอยู่ในคนแรกในช่องแล้วก็มีการคอมเมนต์นะคะ คือขอบคุณนะคะ แล้วก็ชอบค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ แล้วก็บางคนเขาก็บอกว่าตลกนะคะ อย่างเช่นคนนี้นะคะ นี่ค่ะ คือก็ คนที่นะนี่คนที่มีคนตอบกลับบอกว่าถูกใจนี่คือก็ขอบคุณนะคะ 00.00 เที่ยงคืนค่ำ <laughs> ไม่ค่ำเท่าไหร่ค่ะ เมื่อก่อน Fern ก็นอนตี 5ตี 6แหละ เทสอะไรนี่ โอ้ย โอ้โห คือคนนี้โคตรกลัวนะทุกคนเนี่ย คนเนี้ย เดี๋ยว Fern จะวงไว้ให้นะคะ แป๊บนะคะ เดี๋ยว Fern วงให้เด้อ เดี๋ยวนะคะ เนี่ย คนนี้ทุกคน เนี่ยค่ะ คนที่ Fern เชิญให้อะค่ะ โอ้โห คือเขาเป็นคนเดียวกันนะคะ แต่ว่า กวนเกินเด้อ ไม่ได้ยินเสียงพูดเลย ได้ยินแต่เสียงเพลงก็ขอประทานโทษนะคะ ว้ายน้องทำไม่เป็น ก็อย่าทำสิ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะสำหรับคนที่ เขาทำแบบนี้นะคะคือ Fern ก็ต้องขอโทษนะคะ เดินช้าช้าแล้วคนที่เป็นแฟนจะเดินช้าลงวัด คืออีหยังอะ ไม่เป็นไร เอ้ย ไม่เป็นไรไม่มีไม่หรอ ขอโทษนะคะ คือ Fern เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะ ก็ต้องขอประทานโทษนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย คลิปแบบนี้ Fern ไม่เคยลงนะ แล้วไปเอามาจากไหน ทุกคน อ๋อ นี่มันช่องเก่านี่ว่ะ เอาจะคือตอนแรกงงเลยอะ แล้วใครคอมเมนต์น่ะ จะไปรู้ป่ะนี่ ได้ยินแต่เสียงเพลงไม่ได้ยินเสียงคนทำเลยวัน หลังไปซื้อใหม่เอานะ ไม่กี่ตังงั้น ไม่งั้นก็ไม่ต้องทำสงสารคนดูว่ะ ต้องมาดูอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้ ถ้าพี่เขาไม่ดูนะคะ คือไม่จำเป็นต้องดูนะคะ เฮ้ย คือคนที่ดูได้ก็ดูนะคะ คนที่ดูไม่ได้ก็ไม่จำเป็นเนาะ เฮ้ย อย่าไปว่าพี่เขาเอ้ย สรุป Fern อยากรู้จังว่าช่องเก่าอ่ะใครมาใช้ของ Fern ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูจะพัฒนา นะคะ ก็ตอบกลับไปเนาะสำหรับคนที่มาว่า Fern นะคะ ก็ต้องขอประทานโทษนะคะ ที่แบบมันแย่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ Fern จะให้ดูก็คือนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เอ๊ะนี่ค่ะทุกคน นี่สิ่งที่ Fern จะให้ดู นี่ค่ะในวงเอ้ย มันไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ในวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ฮะ ลงเมื่อมิถุนายนนะคะ ชอบ293นะคะ293นะคะ คือขอบคุณทุกคนที่นะคะ ที่แบบคือแบบรู้นะคะว่ามันไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็ต้องขอประทานโทษนะคะ ก็ไอคลิปนี้ที่เคยเห็นว่า Fern ลง mod นะคะ Fern ก็ต้องขอโทษนะคะหยอกๆไม่เคยลงมาจ้า งั้นไปละเด้อบ๊ายบายนะคะรักผู้ติดตามนะ